สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม ปิดตาปลดหนี้หลวงพ่ออุ้นแห่งวัดตาลกงนะครับ ปิดตาปลดหนี้เนี่ยจะ จัดสร้างในปี สองห้าสี่สาม จะมีทั้งหมด สาม แบบ แบบที่จะนำมาให้เพื่อนๆชมวันนี้ก็คือ แบบ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะครับ ซึ่งสร้างทั้งหมด เก้าร้อย องค์ แต่ถ้าเป็นตะกรุดทองคำเก้าดอกเนี่ยสร้างเพียงแค่ เก้า องค์ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือตะกรุดทองคำห้าดอก สร้าง เก้าสิบ องค์นะครับ จริงๆแล้ว พระปิดตาปลดหนี้ของหลวงพ่ออุ้นรุ่นนี้สร้างจำนวนน้อยมาก แล้วก็พบเจอค่อนข้างน้อยนะครับ หมุนเวียนในตลาดการซื้อขายพระเนี่ยน้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกัน ผมจะให้เอากล่องให้ชมก่อน กล่องอันนี้เป็นกล่องของ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้ ตะกรุดทองคำดอกเดียว นะครับ ข้างในก็จะสีส้มๆ แต่ถ้าเป็นปิดตาเงินล้านจะเป็นสีเขียวนะครับ กล่องก็จะประมาณนี้ นะครับ ด้านหน้าเนี่ย ของเอ่อปิดตาปลดหนี้เนี่ยจะต่างกับปิดตาเงินล้านผมมีปิดตาเงินล้านเทียบให้ดูนะครับ พิมพ์เนี่ยองค์นี้ปิดตาเงินล้านนะครับ อันนี้ปิดตา ปลดหนี้ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า สิ่งที่แตกต่างกันคือกำไลข้อมือ ถ้าเป็น ปิดตาปลดหนี้เนี่ยจะไม่มีกำไลข้อมือเห็นไหมครับ ถ้าเป็นปิดตาเงินล้านจะมีกำไลข้อมือนะครับ จะส่องให้ชมนะครับ ก็ เนื้อหามวลสารเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ ใส่มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์เยอะเยอะมากมายเลยนะครับในนี้ นี่ครับ มีเนื้อหามวลสารที่ ฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ย มีหลายอย่างเลย อันนี้ที่ตะกรุดนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเพื่อนๆจะสังเกตว่า นิ้ว นิ้วโป้ง ผมเรียกนิ้วโป้งแล้วกันนะฮะ ของด้าน ซ้ายมือเราเนี่ย เห็นไหมฮะ นิ้วจะ จะจะจะมีรอยแบ่งยาวมาถึงเกือบถึงตรงตัวมือนะครับ แล้วก็จะมีเกศาของหลวงพ่ออุ้นท่านด้วยนะครับเนี่ยฮะ นะครับแล้วก็มีเกศา นะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะมีการตอกโค้ดคือตัวนี้ นะครับ เห็นค่อนข้างยากนิดนึงแต่มันเป็น เป็นการตอกโค้ดตัวนี้นะครับ ผิวองค์พระโดยรวมแล้วก็จะมี การลันเลขนะครับองค์นี้ก็คือ องค์ที่สี่ สอง เจ็ดนะครับเป็นเลขไทยนะครับ จะมีการปั๊มเลขด้านซ้ายมือก็ แล้วยันก็คือจะเป็นยันของ อวัดตโนดหลวงนะครับ ของหลวงพ่อทองสุข เดี๋ยวจะเอา ปิดตาเงินล้านด้านหลังเทียบให้ดูนะครับ โค้ดจะคนละแบบกันนี่ฮะ ด้านซ้ายมือก็คือปิดตาเงินล้านยันทุกอย่างก็จะเหมือนกันแต่ข้าง ก็จะพิมพ์ด้านบนว่าเงินล้านนะครับการลันเลขก็เหมือนกันแต่ต่อโค้ดต่างกัน นะครับ เดี๋ยวจะเอาด้านข้างมาให้เพื่อนๆชมนะครับ อันนี้เปรียบเทียบ ปิดตาปลดหนี้สององค์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเพื่อนๆจะเห็นก็มีรอย เนี่ยครับ นี่ครับ จะมีร่องรอยเป็น ขอบตัดอยู่เหมือนกันนะครับ ดูอีกข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่าง มาชมด้านล่างนะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบด้านหลังนะครับเห็นไหมครับโค้ด ด้านหน้า ตรงนี้จะส่องเนื้อให้ชมนะครับ นี่ครับ นิ้วโป้งด้าน ซ้ายมือเราก็จะเป็นร่องยาวลงมาเห็นไหม ส่องตรงรอยขอบตัดให้ดูนะครับเห็นไหมฮะ จะมีร่องรอยของขอบตัดอยู่ ให้ดูอีกด้านนะครับ นี่ฮะโหเห็นชัดเจนอันนี้ เนี่ยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอีกองค์นะครับในตำแหน่งเดียวกัน ครับผม เรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับปิดตาปลดหนี้หลวงพ่ออุ้นแห่งวัดตาลกงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ